อืมสุดยอดแล้ว อืม
ต้องมาลองนะครับผม
เอาละครับผมมือนี่เสี่ยออฟซอยแปดมาแล้วครับผม
ยินดีต้อนรับนะจ้า
อืมมามามาใส่ขอดสองหม้อว่าท่านแม่
จ้า
จัดหนักๆเลยเต็มๆเลยได้อมือนี่เด้อ
จ้า
ขอดเฮาก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
จ้า
โอ้โห
ใส่ม้ามนิดนึงจะได้มันๆจ้า
เด็ดของร้านเลยกับน้ำซุปเฮาก็จากหม้อน้ำซุปของเฮานี่แหละครับผม นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะแม่เนาะ
จ้า
ใส่ขอด เอาตุ๋นมาไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาปรุงตามใจชอบแล้วนะแม่เนาะ
จ้าอืมว่าสั่น
เอาอำลำที่เพิ่นว่า
จ้าบ่บ่ขมแห้งว่าสั่นค่ะ
เอา เอาซิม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  โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดเลยเห็นปะ
ยอด
เอากะตบท้ายด้วยผักเดี๋ยวเตรียมไว้เนาะมีโหระพาต้นหอม อ่าผักอีเลิศเรือครับ
ไปเลิศไปจะฟูแล้วก็ผักแพรวจ้า
อืม ไผมากไปได้ก็จัดไปแล้วครับผมผักที่เขามักแล้วล่ะอือหือสุดยอดแล้ว อืม
เด้อ
โอ้ เพิ่นสั่งสองหม้อแล้วครับผมโอ้โห
คอหมูย่างแล้วก็
ที่มากินแต่อู้ใส่ขอจักเดียว เออโอ้
แซ่บแห้ง มันมันกินแล้วมันชื่นใจนะ
ว่าครับผม เอาละครับผม
โอ้ยอร่อย
ปกติร้านเสี่ยออฟซอยแปดเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่
ใช่ครับ
ข้าวมันไก่อ่าอยู่ที่ไหนนะ
ในปั๊มมอฮอเรียกวารีเอทีหนองจอกครับอยู่หนองจอกนะคูขวา
อืม อยู่น้องจอกคูขวาแล้วก็
แล้วก็ร้านส้มตำมะนาวซอยแปด
อันนี้เป็นเครือข่ายเดียวกัน
ก็อยู่ข้างๆกันเลยใช่อยู่ร้าน
ข้างๆกันเลยใครไปแถวนั้นต้องแวะทั้งสองร้านเลย
ก็ ต้องแวะสองร้านเลยครับอืมร้านเลยห้อยอร่อยมาก
อื อ ขอบคุณครับ
ไม่ใส่เลือดใส่ตับไหม
อ่า
ใส่ครับ
ใส่ครับ
อ่าแล้วก็คอหมูย่างตับหวาน
คอหมูย่าง ตับหวาน
และก็เนื้อย่างครับผม
เนื้อย่าง
โอเคครับผมอ่าเสี่ยออฟไปออกรายการของช่องไหนครับผม
ช่องเจ็ดครับศึกรายการศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บทางช่องเจ็ดฮะ
ออก on air วัน
ก็ on air ทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงเย็นนะครับฝากเพื่อนติดตามด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครดูไม่ทันให้ดูใน Netflix ได้นะเพื่อนๆนะ
อื
Netflix นี่ทั้งหมด
ม
on air ทั้งหมดอ่า
ยี่สิบห้าประเทศ
ยี่ยี่ห้าประเทศเลย
โอ้โห
อืมฝากเพื่อนติดตามด้วย
ดังใหญ่นะครับเสี่ยออฟครับผมไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับผม
ผมจะดังยังไงผมก็มาหานายฮ้อยเหมือนเดิมฮะ
ครับขอบคุณครับ
เพราะว่าผมชอบในรสชาติลาบก้อยซอยแซ่แซ่บมาก
ครับผม
อืม
สั่งต้มพร้อมครับแซ่บอืมเอา ลองตุ้ยดูเนอะ อืม สายบดิบก็ต้องขออภัยนะครับผมเสี่ยออฟเล่าได้ทั้งบกทั้งน้ำ อือหือ
อืม กำลังแซ่บเลย
กำลังพอดี
อืมเลย อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืมแซ่บแห้ง
โอ
ใส่เลือด
้
ชอบแห้งๆว่าซั่นว่า
กล้วย ว้าเธอจัดไป
เลือดจ้า
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
โอ้ยก่อยแห้ง มาจัดเลยนะไม่รอช้า
งั้นงั้นเอาเป็นพี่จะกินน้ำตกหรือลาบเป็ดดี
อืม
หึแล้วแต่เธอเลย
งั้นเอาเอาเอา
เรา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 กินพวกเมนูเนื้อ
งั้นเอาเป็นลาบเป็ดละกันค่ะ ลาบเป็ด ค่ะ
โอ้นก มา มาครับผู้ใดบ่กินเนื้อก็อย่าว่ากันเด้อผู้ใดบ่กินดิบก็อย่าว่ากันเด้อ อืม แกเอาผักมาแล้ว อืม
แซ่บบ่
แบบ
แซ่บอร่อย <laughs> เดี๋ยวโอ้โห
หิวหิว
หิวแมันบ่
เพราะว่า
เออ
หาโอกาสมากินได้หอยเผือกมาโดนหรอก
ครับ
อยากอยาก เบิ่งเด้อ ไปแห้ง อืม
ยังแม่ลาบเป็ดเลยอืม
ลาบเป็ดจ้า
โอ้ยลาบเป็ด
ลาบเป็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟจ้า
อ่ามา
เดี๋ยวมากินบ้างอืม
โอ้
อร่อยมากค่ะ
เป็นไง
ลาบเป็ด อร่อยมากค่ะมีหอมเจียวด้วยนะคะเนี่ย
แรกนะคือไม่รู้ไหมว่าอาหารเต็มโต๊ะ
อืม
จนได้ห่อกลับบ้านเวลามันสั่งให้กินอ่ะ อืม
เป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ อ๋อค่ะ
เขาก็มาสอง อืม
อร่อยจริงๆค่ะ
เออ ความตั้งใจความอยากมากินจริงๆ
ครับผมเรียบร้อยแล้วเสียออกมามือแบบมามือนี่ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมครับ
เงียบเงียบ
ขอบคุณค่ะอร่อยมากค่ะวันนี้ดูจากจานได้เลย
เนี่ย มากิน
ดูหม้อก่อนนะหม้อใหญ่เกินไปจนจนกินเหลือ
อ่า ครับผม ครับครับผม ครับกินเหลือต้องห่อกลับบ้านครับผมบ่เป็นหยังคนบ้านเฮากับกันเองง่ายๆครับผม
เออ แซ่บแห้ง
อร่อยมาก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณเสี่ยออบซอยแปดครับผมเพิ่นมาเยี่ยมมายามในห้อยเผือกเพิ่นดังไปใหญ่เลยนะครับผมติดตามเพิ่นทางช่องเจ็ดด้วยเนาะอ่าไอ รายการอะไรนะ
รายการศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บทางช่องเจ็ดทุกวันทุกวันอาทิตย์เนาะหกโมงเย็นนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับ on air หกโมงเย็นเลยนะทุกวันอาทิตย์นั้นเพื่อนรายการศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซ่บ
ครับผม
ถ้าดูไม่ทันดูทางช่อง
ถ้าดูไม่ทันดูทาง Netflix ได้นะเพื่อนๆสมัครแค่เก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนก็ยังได้
ครับผมและ
สามารถดูเสี่ยออฟได้
อีกอย่างหนึ่งถ้าอยากเจอเสี่ยออฟจริงๆก็ไปที่ร้าน
ร้านข้าวมันไก่เสี่ยออฟซอยแปดอยู่ในปั๊มปตทเรียบวารีเอสทีหนองจอกครับแล้วก็ร้านส้มตำป้านางซอยแปดอยู่ในปั๊มปตทเรียบวารีเอสทีติดกันเลยนะเพื่อนติดกันเลยบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ